มองหารายได้เสริมค่ะ เพราะว่าอาชีพที่ทำอยู่คือรายได้ไม่พอค่ะ แล้วก็เห็นเขาเปิดสอนฟรีนะคะ ก็เลยสนใจอยากลองเรียนเทรดดูค่ะ
ก็เคยเทรดมานะครับ แต่เทรดไปก็ไม่ได้อะไรเลย ก็คือขาดทุนมาโดยตลอดเลยครับ แต่พอได้มาเจอ BO Academy นะครับ ผมมีเงินติดตัวเนี่ย สองพัน นะครับ แต่ได้กลับมาเนี่ยถึง เจ็ดพัน เลยครับ
ชอบความฟรีค่ะ ทั้งสอนฟรี แล้วคือทีมบริการหลังบ้านอ่ะดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
รู้สึกประทับใจมาก เขาจัดงานได้มืออาชีพจริงๆอะค่ะ วันนี้พี่กดตาม signal ของทางสถาบันนะคะ พี่ได้กำไรมาตั้ง สองพัน บาทแล้วค่ะ ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่ามาฟรีแล้วยังได้เงินกลับบ้านด้วย
ก็อยากลองให้เปิดใจมาลองเรียนดูกับสถาบัน BO Academy ค่ะ พี่ๆทีมงานเนี่ยเขามี Signal ฟรี มีบริการหลังบ้านที่ฟรี แล้วก็การเรียนการสอนฟรี ก็ลองดูก็ได้ค่ะไม่เสียหาย